วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชัยบูรณะ นายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมกลุ่มย่อยเพื่อรับฟังความคิดเห็น โครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัด ทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก โดยแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่ง และกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา จัดประชุมกลุ่มย่อยเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่าง มาตรการป้องกัน แก้ไขและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น จัดขึ้นที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ โรงแรม บ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ และงานข้าวจี่ยักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานหน้าพุทธรัตนมุนีศรีเมืองเดช วัดแสงเกษม วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการสัมมนาพร้อมบรรยายพิเศษหัวข้อ ความสำคัญในการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพ กับการจัดการศึกษายุคใหม่ ซึ่งการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความร่วมมือและพัฒนาเครือข่ายการแนะแนวอาชีพให้ได้รับความรู้ ได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านการแนะแนวอาชีพ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อมูลด้านการแนะแนวอาชีพ ได้เปิดโลกทัศน์แห่งการแนะแนวการศึกษา และอาชีพที่กว้างขึ้น เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการแนะแนวอาชีพอย่างยั่งยืน เป็นระบบ และเพื่อปฏิบัติงานด้านการแนะแนวอาชีพที่เป็นมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ ขอเชิญร่วมรับฟังเสวนาออนไลน์ Reality ที่แตกต่างของ เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ และ XR ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมไพพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธานินทร์ ชยานุกูล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีการเปิดสร้างความรอบรู้ สู่วัยรุ่นแก้มใส ทักษะชีวิตดีปลอดภัยไร้โควิด สิบเก้า ในยุคดิจิทัล เพื่อสร้างความรอบรู้ ทักษะชีวิตในวัยรุ่น โดยผู้จัดศูนย์อนามัยที่ สิบ ร่วมกับภาคีเครือสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานคณะกรรมการ นโยบายรัฐวิสาหกิจ สิบ ศูนย์มะเร็ง ศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ และตัวแทนสถาบันอุดมศึกษาทุกแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมจัดกิจกรรมและเสวนาณวิทยาลัยอาชีวศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี นายเกียรติศักดิ์ ศิริผลา ประธานกลุ่มศิลปินช้างหมอบ จังหวัดอุบลราชธานี กล่าวว่าโครงการศิลปะสร้างสรรค์และความหวังสู่ชุมชน ด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่หลากหลาย ทั่วทั้งโลก ประเทศ และจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ทั้งด้านสภาพความเป็นอยู่และจิตใจ ศิลปะจะช่วยเยียวยาจิตใจ ปลอบประโลม คลายทุกข์ สร้างความและเป็นแรงบันดาลใจ แห่งความหวังเพื่อก้าวต่อไปในวันข้างหน้า ร่วมกันในสภาวะวิกฤตนี้ โดยกลุ่มศิลปินจะมารวมกันวาดผนังที่อาคาร บริเวณตลาดใหญ่ริมแม่น้ำมูล ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภาคณบดี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย ได้ประกาศให้แบบอนุสรณ์สถานหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาล ได้รับรางวัลผลงานสร้างสรรค์ดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับดอกเตอร์ติ๊กแสนบุญ คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจ และมีพลังเปี่ยมล้นด้วยแรงศรัทธา ในบารมีหลวงปู่มั่น สร้างชื่อเสียงให้ชาวอุบลในงานสถาปัตย์นิทรรศน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทิติพร ทองดีพล ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี เชิญชวนนักท่องเที่ยว เที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานี ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พบกิจกรรมมากมาย โดยมีทีมเหล่าขบวนโจ๊กเกอร์จัดกิจกรรมรับรองนักท่องเที่ยว สำหรับรอบโชว์สัตว์ไฮไลท์ได้แก่ โชว์ป้อนอาหารเพนกวิน เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบห้านาฬิกา โชว์เสือโคร่ง เฉพาะวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เนื่องด้วยเด็กหญิงสายฝน บุญมาปัด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเทศบาลสามสามัคคีวิทยาคาร โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี นักกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขัน สองพันยี่สิบเอ็ด ไอ เอฟ เอ็ม เอ Youth and Senior World Championship ณ หน้าอาคารนิมิบุตรปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ได้รับเหรียญทอง คว้าแชมป์โลกสมัยที่สอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานี วันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นางสาวกัญญพัฒน์ วีรพันธ์ นายกเทศมนตรี ตำบลขามใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ ทีมบำรุงทางกองช่าง ลงพื้นที่สำรวจและซ่อมแซมถนนลงยางมะตอยเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวก ณ หมู่ที่สอง บ้านหนองเค็ง